I want ecstasy.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ Rexon Channel วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อ ไอ ดี FIFA Online สาม เริ่มเกาหลีนะจ๊ะ ราคาถูกสุดๆเลยครับ ประมาณ สองร้อยสิบ True Money นะครับ โอเค หนึ่งหรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท โอเค อีเมลเราก็ใส่อีเมลของเราไปเลยครับ ซึ่งผมได้ทำการสมัครไปแล้ว แล้วก็คนที่สมัครเกมเป็นก็คงทำเป็นทุกคนนะฮะ ผมคงไม่ต้องสอนอะไรมาก เพราะผมสมัครไปเมื่อกี้แล้ว โอเค งั้นเราก็เริ่มทำการล็อกอินกันเลยดีกว่านะฮะ เออ ลืมบอก เดี๋ยวจะมีคนถาม รหัสผ่านของเรานะฮะ ต้องมีตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัว โอเค เราก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปเลยครับผม หลังจากนั้นเรามากดตรงนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่า FIFA Online สาม ครับ พิมพ์ไปเลย อ้าว ถึงเว้นวรรคหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีวรรคเลย โอเคฮะ เราก็กดเข้าไปตรง FIFA Online สาม Korea แล้วก็กดตรง Account นะครับ ถ้าเราจะซื้อเกมที่เป็น FIFA Online สาม Account นะครับ ปึ๊บ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทจุดแปดสาม สตางค์ นี่คือเรท เรทมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆตามค่าเงินของประเทศเรานะฮะ แล้วก็คือแบบตามนั้นนะครับ ส่วนนี้เป็นบัตรเติมเกมนะฮะ จะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แครชก็จะอยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบสาม บาท หรือถ้า ถ้าเป็น True Money ก็จะประมาณ สมมติซื้อมา สี่ร้อยห้าสิบ True Money สี่ร้อย อ่ะครับ สี่ร้อย True Money นะครับ สำหรับ อ่า หนึ่งหมื่น Cash แล้วลองเปรียบเทียบกับของไทยที่เว็บต่างๆเขาขายกันนะฮะ เอ่อ เว็บดังๆแล้วกัน ขออภัยนะฮะ ที่มาเปรียบเทียบแบบนี้ ผมแค่แบบเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะฮะ โอเค นี่ครับ เซิร์ฟเดียวกันครับ Nexon ก็คือถ้า หนึ่งหมื่น Cash ของทางนี้ก็จะประมาณเนี่ยฮะ สี่ร้อยยี่สิบ ส่วนนี้ก็ประมาณ สี่ร้อย True Money นะครับ คือมันจะไม่ได้ไปกันมากเท่าไหร่นะฮะ แต่คุณต้องสังเกตตรงนี้ฮะ สี่ร้อย พอยกับ สองร้อย กว่า True Money คิดเอาแล้วกันครับ ส่วนบัตรเกมรู้สึกว่ามันจะราคาพอๆกันเลยนะครับ ก็คงไปกันไม่มากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดไปตรง Account นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อเป็น World Account Nexon Career Account โอเค กดซื้อไปเลยครับ แล้วก็ ซื้อเดี๋ยวนี้นะครับ กดซื้อไปเลยปุ๊บ โอเค ซึ่งยอดเงินของผมนะครับ แต่เดิมมีอยู่แล้วนะครับ ผมเติมไป สองร้อยสามสิบ True Money ก็จะได้เงินประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เพราะว่าโดนหักภาษีไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีพนักงานทักมาเลยครับ เนี่ย ถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามพนักงานได้เลยครับ ไม่โกงแน่นอนครับ กดชำระเงินไปเลยครับผม ปึ๊บ เนี่ยฮะ ผมจะมี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เนื่องจากผมเติมไป สองร้อยสามสิบ True Money นะครับ คือคือผมเติมเกินนั่นแหละครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะเติมเกินเหมือนกันแต่ ถ้าจะเอาให้ตรงจริง สองร้อยสิบ True Money ครับ จะตรงกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สอง บาทพอดีครับ แล้วก็ มันจะแบบ หาซื้อยากอะครับ เพราะว่าอย่างเป็น สองร้อยสามสิบ ก็ เก้าสิบสอง ใบ แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด ใบ ครับ แล้วก็ส่วน ที่เหลือก็จะเป็นพวก ห้าสิบสาม ใบ เอ้ย ห้าสิบสี่ ใบนะฮะ จะเป็น สี่ สองร้อย บาท แล้วก็ บัตร True Money ยี่สิบ บาทครับ จะถูกกว่านิดนึง แต่มันจะต้องซื้อพวกตู้ ตู้บุญเติมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ก็ ก็ลองคำนวณดูแล้วกันครับ มันก็แล้วแต่คนสะดวกทางไหนเนาะ โอเค แล้วส่วนช่องทางการชำระเงินนะฮะ มีหลายช่องทางมาก กดตรงข้างล่างนี้นะ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ มันจะมีทั้ง PayPal Credit Card Skill นี่ก็จะเป็นของ เอ่อ ต่างประเทศนะครับ อย่างเพย์สบายก็ชำระที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ได้เลย แต่มันจะแพงกว่านิดนึง มันก็ราคาแบบไปกันนิดเดียว แล้วก็ ส่วนรู้สึกแบบออฟไลน์นี่ที่โอนธนาคารตรงๆ หรือ เอ ที เอ็ม ไปเลยนี่มันจะไม่ค่อยมีภาษีเท่าไหร่นะฮะ ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท เสียค่าโอนอีก ยี่สิบห้า บาท รวมเป็น อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าบาท มันก็จะถูกกว่านิดนึง แต่ก็ นั่นนะฮะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปนะฮะ ก่อนชำระเงินจะมีให้ใส่รหัสบาททุกครั้งนะครับ ผมแล้วกด เอ้ย ไม่ใช่เหรอ แป๊บนะครับ อ่า โอเค โอเค ผมได้นี่นะฮะ ทำการล็อกอินเรียบร้อย เราก็จะได้รหัสผ่านนะครับ เฮ้ย เราให้เอาแบบ เนี่ยฮะ มันจะบอกว่าให้เราเอาหมายเลขการชำระเงินของเราที่ชำระเงินเข้าไปแล้วนะครับ ให้ไปแจ้งกับ เอ่อ เนี่ยครับ ก็พิมพ์ชื่อของเราไป Lexon อ่า Rexon Channel นะฮะ Channel อ่า อีเมลเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะมัน เอ้ย หรือว่าต้องใส่ โอเค เราก็ใส่อีเมลไปเลยนะฮะ โอเค อีเมลของเรา หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็คนไทยนะฮะ เราก็บอกพิมพ์ข้อความว่า ชำระเงินแล้ ว เราพิมพ์ไปนะครับชำระเงินแล้ว หมายเลข เว็บนี้จะยุ่งยากนิดนึงครับ แต่รับประกัน ความ ไว้ใจได้แล้วก็ถูกกว่า เว็บ เยอะๆเว็บอื่นๆ แน่นอนครับ มันก็จะดำเนินการให้สักครู่นะพนักงานเขาจะตอบมาครับ เราก็ รอสักครู่นะครับ เอ่อกดไปยังการส่งซื้อของฉันนะฮะ โอเค มันกำลังจะส่งนะฮะ เราก็ต้องรอไปสักครู่นะ ไม่น่าจะนานนะครับ เหลือเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็กดเนี่ยฮะ บัญชีผู้ใช้เกมของฉันหรือเปล่า เนี่ยฮะ เราก็จะได้มาแล้ว เราก็กดรับบัญชีผู้ใช้ไปเลยครับ กรอกรหัสผ่าน โอเค เราก็จะได้รหัส เราก็ต้องกรอกรหัสของเรานะฮะ ใส่เข้าไป โอเค ปึ๊บ อ้าว รหัสผ่านผิดเตอร์อ๋อ ภาษาไทยนะฮะ ลืมดูขอโทษด้วย โอเค นี่เราก็จะได้ ไอ ดี ของเรามานะครับ นี่ โอเค เป็นอีเมล password อะไร ได้ทั้งอีเมลนะครับ แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ทั้งเกม password อีเมล ทุกอย่างครับ ได้ทุกอย่างเลย โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ใครสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ สอบถามได้เลยใน คอมเมนต์ ฝากกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับผม ขอขอบคุณครับ